วันนี้นะคะ
โอเคครับ
ก็คิดว่าก็คุ้ม
คุ้มเนาะ
แค่แค่แค่วันแรกนี่
ครับ
คุ้มแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับผม
อ่าพี่ชุติพรยอดมงคลค่ะ ชื่อเล่นพี่พรค่ะ
ปัจจุบันพี่พรประกอบธุรกิจอะไรอยู่ครับ
อ๋อ ประกอบธุรกิจที่ที่บ้านทำธุรกิจค้าขายค่ะ ขายวัสดุก่อสร้างแล้วก็รับเหมาก่อสร้าง
อืม ครับ
คือก่อนที่จะตัดสินใจมานะคะ เราเล่นเฟซอยู่แล้ว
อืม
วันนั้นมีความรู้สึกอยากอยากศึกษาเรื่องอสังหาอีก
ครับ
ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างครับเรียนไปวันแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ก็วันแรกเรียนก็ความรู้ที่ที่เราไปเรียนมา
ครับ
หลายๆที่บางอย่างมันไม่มีในในหัวข้อวันนี้
อืม
ความรู้ที่เราน่าจะรู้น่ะมันก็ไม่มันก็ไม่ได้มาจากจาก
อืม
จากที่เราเคยเรียนมา
อ๋อครับ
แต่มาเรียนครั้งนี้ความรู้ที่เราอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงมันทำยังไง
เคลียร์ไหมฮะ
มันได้มามันได้เคลียร์ก็รู้สึกว่าได้ได้ความรู้เพิ่มเติมสิ่งที่เราอยากรู้น่ะมันไม่รู้มันก็ได้รู้แล้ววันนี้นะคะก็คิดว่าก็คุ้ม
โอเคครับ ครับ โอเคครับ คุ้มเนาะ
แค่แค่แค่วันแรกนี่คุ้มแล้วค่ะบอกว่าคุ้มคุ้มคุ้มในในคอร์สที่มาเรียนนี่ค่ะ
ครับ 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 โอเคครับพี่พร
ค่ะ
แล้วพี่พรอยากจะแนะนำเพื่อนที่มีความสนใจในเรื่องของธุรกิจอสังหาให้เข้ามาเรียนไหมครับ
อ๋อค่ะแนะแนะนำค่ะ
ครับ
น่าสนใจมันได้ความรู้แบบคือวันนี้น่ะได้ความรู้แบบ
แน่นเลย
สิ่งแน่นแต่ว่าพรุ่งนี้ถือว่าเป็นกำไร
<laughs> โอเคครับ
<laughs> วันนี้คุ้มกับค่าคอร์สเรียนค่ะแต่พรุ่งนี้
ได้ครับพี่พร
คงจะเป็นกำไร